ขอโอกาสถามพระอาจารย์ครับผมนมัสการพระอาจารย์ครับ
ว่าไง
เป็นผู้ใหม่ครับเพิ่ง มาที่วัดนี่เป็นครั้งที่สองครับแต่ว่าได้เริ่มศึกษาพุทธวจนะมาสักพักหนึ่งครับก็ ตอนแรกเกือบจะหมดในความศรัทธาในศาสนาไปแล้วแต่ว่าพอได้ฟังที่พระอาจารย์นำคำตถาคตมาเทศน์ก็ เริ่มตรวจสอบแล้วก็พิจารณาตามที่พระอาจารย์บอกในเรื่องของการตรวจเรื่องของขันธ์ห้ากับอานาปานสติอะไรเงี้ยครับ มีข้อสงสัยอยู่2ข้อครับผมในส่วนที่1คือเรื่องของที่พระอาจารย์บอกว่าการเป็นฆราวาสก็สามารถที่จะบรรลุใน ธรรมของโสดาปัตติผลได้โสดาบัน ใช่ไหมครับ สังโยชน์ข้อแรกที่พูดถึงเรื่องของการละสักกายทิฏฐิคือความเป็นตัวตนใช่ไหมครับคือถ้าเกิดเราลงความเห็นแล้วว่า นี่ไม่ใช่ของเรานี่ไม่ใช่ตัวเราขันธ์ห้านี่ไม่เที่ยงแต่ว่าพอเป็นฆราวาสใช่ไหมครับตื่นมาก็ต้องไปทำงานแต่งตัว ทำผมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับอย่างเงี้ยถือว่าเราจะมีแนวทางในการที่จะฝึกในการละในสักกายทิฏฐิอย่างตรงนี้ยังไงบ้างครับในเชิงของฆราวาสนะครับ
เราดูสิที่พระเจ้าตรัสไว้อะนะ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะ เป็นผู้มีใจปราศจากตระหนี่ความตระหนี่อันเป็นมลทิน นะมีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มนะ เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือน พระเจ้าตรัสอยู่แล้วอยู่คลองเรือนเนี่ย คนมีคุณธรรมสี่อย่างเนี่ยคือโสดาบัน นะ ตัวสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส นั่นก็เป็นนัยยะหนึ่ง นัยยะอื่นที่มันเข้าใจง่ายกว่านั้นมันก็มีต้องเยอะอ่ะ
คืออยู่ที่เราจะจับใช่ไหมครับ
โยมก็ไปดูมันมีต้อง50กว่านัยยะนะ
ว่าจะเอาในอย่างไหน ครับ
โยมไปจับนัยยะนั้น โสดาบันมันมี3กลุ่มนะ เอกพีชี กลับมาสู่ภพมนุษย์คราวเดียว โกลังโกละกลับมาสู่สกุล 2-3 คราว สักตกตุปรามังเนี่ย นะเทวดาบ้างมนุษย์บ้างเทเวจามนุษย์เสจาเนี่ย ไม่เกิน7คราว นะ ภายใน7คราวไม่มีภพที่8สำหรับโสดาบัน นั้นความเข้มข้นของโสดาบันไม่เท่ากัน แค่มีใจปราศจากความตระหนี่มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โสดาบัน ทำไมไม่หยิบตรงนี้อ่ะ ก็แต่แค่โสดาบันก็ตกกระแสแล้วอ่ะเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพานแล้วอ่ะ ใช่ไหม นี่สักกายทิฏฐิก็ต้องพูดให้เยอะให้ลึกขึ้นไปอ่ะ นะ ศีลห้า3ข้อแรกสัมมาวาจา4ข้อ มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โสดาบัน นะ มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เห็นอริยสัจ เห็นการเกิดการดับ โสดาบัน เห็นญาณวัตถุ77คือเห็นเกิดดับ นะเห็นขันธ์ห้าเกิดดับในปัจจุบัน นะ เรียกว่าธรรมญาณ เอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ในอดีต นะว่าขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้วก็มีการเกิดการดับ เอาความรู้ตรงนี้ ไปใช้ในอนาคต ขันธ์ห้าที่ยังมาไม่ถึงก็มีการเกิดการดับแน่นอน โยมคิดว่าคนในอนาคตสุขและจะสุขแช่ทั้งวันไม่มีดับไหม รู้ได้ไง ประเมินจากตัวเราได้ใช่ไหม มันตรงเนี้ยมันรู้ได้เลยถ้าเรารู้จักดูตัวเราอะนะ คนที่จะเกิดมาข้างหน้ามันจะมีอายตนะไหม เราก็มันต้องมีนะหรือลูกหลานเรามันจะไม่มีหรือคนในอดีตมันมีไหม มัน ก็ต้องมีอายตนะ มันก็ต้องมีสุขทุกข์เหมือนเราหรือมีความอยากเหมือนเรา นะ อันเนี้ย ญาณคือความรู้ที่น้อมเอาไปใช้ได้ นะ ขันธ์ห้าที่ยังมาไม่ถึงขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้ว ญาณคือความรู้ที่น้อมเอาไปใช้ใน อดีตอนาคตเนี่ยพุทธเจ้าเรียกอันวยญาณ นะ ญาณในปัจจุบันเนี่ยธรรมญาณ ญาณทั้งสองเนี่ยมีพร้อมในผู้ใดเนี่ย ผู้นั้นเป็นโสดาบัน นะ และรู้ว่าความรู้ทั้งหมดเนี่ยก็มีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดาไม่เที่ยง มีนัยยะของโสดาบันเต็มเลย แต่ทุกอันมีความลึกซึ้งในตรงนั้น มันจะมีพวกสองพวกพวกบอกง่ายกับพวกยาก นะ พวก อ่านแบบนึงก็บอกโอ้ยากอ่านไม่รู้เรื่อง อีกพวกหนึ่งก็มีพื้นฐานที่ว่าง่ายไปมั้ง คิดว่ามั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะง่าย พอคิดเอาเองคิดว่าทำบุญใส่บาตรเนี่ยมั่นคงแล้วฉันประกาศว่าฉันศรัทธาพระเจ้าเนี่ยคือมั่นคง ไม่ใช่เลย ลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาจริงเนี่ยพระเจ้าตรัสไว้ตั้ง11ประการ และผู้มีความมั่นคงจริงเนี่ยจะต้องยังไง นะ วัตโกตุลมงคลยังทำอยู่ไหมยังเชื่ออยู่ไหม ใช่ไหม มงคลตามแบบสมณพราหมณ์เราอื่น เชื่อกรรมหรือเชื่อมงคล อย่างเนี้ย นะ เชื่อมงคลไม่เชื่อกรรมนี่อุบาสกจันทาน ใช่ไหม คุณไม่ได้มีศรัทธาใน คำสอนของตถาคตนะ คุณกำลังศรัทธาสมณพราหมณ์เราอื่น แต่ทะเบียนบ้านคุณบอกเป็นพุทธนะ คุณต้องเปลี่ยน ทะเบียนบ้านแล้วนะ เปลี่ยนข้อมูลการนับถือในทะเบียนบ้านนะ เพราะคุณไม่มีคุณสมบัติของความศรัทธาตามที่พระเจ้าบัญญัติ ใช่ไหม นั้นตรงเนี้ยเราไปใช้ได้หมดนะ นี่สักกายทิฏฐิเนี่ยก็ ในความเป็นสักกายะ ความถือว่าตัวเราของเรา มันจางคลายไปไหมล่ะ มันเชื่อมั่นได้ยังว่ามันเป็นของไม่เที่ยง ทั้งห้าขันธ์เนี่ย เห็นไหมเวทนาเกิดระดับสัญญาเกิดระดับสังขารเกิดระดับเชื่อมั่นไหม รูปเกิดระดับแน่ แต่นี่คือเปลี่ยนความเห็นนะ แต่มันไม่ใช่ว่าละได้ แต่ความเห็นมันถูกต้องแค่ทิฏฐิเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิเฉยๆจะวางได้ก็ต้องขยับขึ้นไปอีก นั้นเราจะแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรก็แต่งไปสินะ จะใส่ครีมทาผมโกนหนวด นะ เครื่องประดับประดาก็ศีลห้าบริบูรณ์ไหมล่ะ ก็พระเจ้าเอาโสดาบันก็ศีลห้า ตัวอุโบสถ8ประการไม่ได้มาเป็นตัววัด นะ เกณฑ์ของโสดาบันนะ ก็ศีลห้าแค่นั้นนะ เนี่ยใครทำได้มากกว่านั้นก็แล้วแต่ ก็ดี แต่โสดาบันเอาแค่นี้ ศีลห้าบริบูรณ์มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่หวั่นไหว นะ ยังมี สมณะพราหมณ์เทพมารพรหมอื่นๆเนี่ย ยังสนใจเขาอยู่ไหมล่ะ ใช่ไหม ถูก เขาดึงศรัทธาออกไปได้หรือเปล่าอย่างเงี้ย ถ้ายังโดนดึงไปได้เนี่ยก็ ไม่ใช่ ถ้ายังหวั่นไหวเดินผ่านแล้วเสียวไม่ไหวเนี่ย หวั่นไหวอะนะ เนี่ยก็ยังคิดว่า กรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล เอ๊ะไม่ไหวมันเดี๋ยวมันเล่นเราอะไรอย่างนี้นะ นั่นคือไม่เชื่อ ว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอย่างเนี้ย เนาะ
ครับผมขอบพระคุณครับมีอีกคำถามหนึ่งครับผมอันนี้คุณพ่อฝากมาครับคือช่วง จริงๆผมกับพ่อเนี่ยจะเหมือนกันคือความศรัทธาในศาสนาเนี่ยคือค่อนข้างจะลดลงจากแต่ก่อนแต่พอได้กลับมาศึกษาพุทธวจนะก็กลับมาเหมือนเดิมครับตอนนี้คุณพ่อก็เริ่มศึกษาพุทธวจนะ คือ คุณพ่อเขาไปฟังพระสูตรหนึ่งที่พระอาจารย์เทศสอนว่า คนที่จะกระทำกาละครับให้เปิดพระสูตร ให้ฟังใช่ไหมครับพอดีคุณพ่อทำงานอยู่ในโรงพยาบาลนะครับเขาก็เลยอยากจะเอา คำของตถาคตไปเปิดให้กับคนไข้ในโรงพยาบาลฟังบ้างไม่ทราบว่าจะต้องเลือกเป็นพระสูตรไหนหรือว่าพระสูตรไหนก็ได้ครับผม
อานาปานสติอ่ะ นะ เรามีพระสูตรแผ่น เนี่ย ลองปรับไปที่ iPad สิ โยมเห็นแผ่นดำๆมะ มันขยายไม่ได้นะแอปตัวนี้ อาตมาขยายหน้าจอ iPad แทน เนี่ย แผ่นสิ้นทุกข์เนี่ย จะทำมาเพื่อ ให้ฟังก่อนตายโดยเฉพาะเลย นะ <laughs> คำอ่านหัวเรื่องอะไรแต่อะไรจะตัดออกหมดเลย จะเจอแต่คำผู้เจ้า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 ตลอดต่อเนื่องเลย นะ คำพูดอธิบายเพิ่มแต่อะไรจะดึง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 ออกหมดแม้จะมีน้อยอยู่แล้วก็ตามเขาก็จะดึงออกดึงออกดึงออก concept ในการทำเขาอย่างนี้ นะ อีกอันก็อานาปา นะ เนี่ยแผ่นสิ้นทุกข์นี่มาเปิดให้ฟังอะดีนะ โรงพยาบาลเนี่ยเป็นแหล่งสร้างอะไรบุคคลได้เลย ก่อนตายพวกเนี่ยเปิดนะ ไม่มีอะไรเสียใช่ไหม ไม่มีอะไรเสียแค่เอาเสียงให้เข้าหูเขา มีแต่ดีอย่างเดียว เรื่องภพเรื่องชาติ เรื่องวิญญาณฐิติ พวกนี้มันจะเป็นตัวตอบโจทย์เราได้หลายเรื่องมากเลย นะ แล้วก็ คำว่าสัตว์สัตตานังเนี่ย นะ อันนี้ต้องรู้เลยไม่งั้นมันจะไม่มีศัพท์เรียก พอไม่มีศัพท์เรียกก็จะไปใช้ศัพท์ จิตเดิมแท้จิตบริสุทธิ์ นะ เลยทำให้เข้าใจผิดหนักเข้าไปอีก คิดว่า เราประพฤติปฏิบัติไปเนี่ย เพื่อให้ได้จิต จิตของเราที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ที่ถูกขัดเกลาจนสะอาด ซึ่งมันไม่ใช่จิตเป็นสิ่งที่ต้องปล่อยวางเพราะจิตเป็นของเกิดดับ นะ เมื่อไม่มีศัพท์เรียกเลยไม่รู้จะเรียกอะไรก็เอาจิตนี่แหละ นะ คนแต่ก่อนก็เลยเรียกจิตนี่แหละแล้วก็ใส่คำว่าบริสุทธิ์เข้าไป นะ แล้วพอไปเจอว่าจิตเกิดดับอ้าวแล้วไอ้ที่ไม่เกิดไม่ดับก็เลยต้องมีบอกว่าจิตเกิดดับกับจิตไม่เกิดไม่ดับ ผมไม่มีคำเรียก ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ นะ ไอ้จิตไม่เกิดไม่ดับไม่มี สิ่งไม่เกิดไม่ดับคืออสังขตะ นะหรือนิพพานหรือสิ่งสิ่งหนึ่ง ที่เข้ามาเพลินพอใจกับขันธ์ห้าเนี่ย แล้วก็การปฏิบัติหลักๆก็คืออานาปานสติ การละนันทิ ละนันทิเป็นเหตุให้ชาติ ดับลงทันที ภพดับทันที ทำให้ชาติเนี่ยหรือการผูกจิตติดกับอารมณ์มันสั้นลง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 เรื่อยๆนะ เนี่ย ต้องรู้ keyword คำว่าสัญโยคะ แปลว่าจิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน เนี่ย พวกนี้อาตมาก็อธิบายบ่อยอยู่แล้ว นะ ตัดกับมิคาชาละเนี่ย แก่ภิกขุผู้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเสียบมัวเมาอยู่ซึ่งรูป เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ยนันทิย่อมเกิดขึ้น นะ เมื่อนันทิมีอยู่สาราคะ ความพอใจอย่างแรงกล้าย่อมมี นะ เมื่อสาราคะมีสัญโยคะการผูกจิตติดกับอารมณ์ย่อมมี อย่างนี้ มันก็จะเป็นไปตามลำดับอย่างนี้ สิ่งเหล่านี้มันมีเป็นพื้นฐาน ของสัตว์ทุก รูปทุกนามเลย นั้น อวิชชาเนี่ยหนาแน่นมาแต่เดิมอยู่แล้ว เพราะเรา จนถึงปัจจุบันเนี่ย ไม่ใช่เพิ่งเกิดมาไม่กี่ครั้ง มันเกิดมาจนแบบว่า น้ำตามากกว่าน้ำในมหาสมุทร นะ แค่มนุษย์อย่างเดียว ยังไม่รวมสัตว์นรกไม่รวมเดรัจฉานเปรตวิสัยไม่รวมเทวดามหาศาล ดังนั้นความหนาแน่นอวิชชานี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เราจึงไม่รู้สึกลังเลว่า พอจิตดวงหนึ่งดับปุ๊บ มันเกาะจิตดวงใหม่ทันทีเลยด้วยความที่มัน คุ้นชินมาตลอดกาลยาวนาน ดังนั้นเราจะ ใช้เวลาเนี่ย นะ100 ปี ในการบรรลุธรรมได้ขั้นโสดาบันก็ถือว่าคุ้ม นะ นั้นบางคนทำมา10 ปี20 ปี ยังไม่ได้อะไร ยังไม่ต้องตกใจ นะ เพราะสังสารวัฏมันยาวไกล100 ปีของเรานี้แค่เศษเสี้ยวธุลีของสังสารวัฏมันนิดเดียวมาก ถ้าโยมสามารถใช้เวลาเพียง100 ปีเนี่ย ให้ตกจิตตกกระแสได้นะให้ เราเนี่ย นะตกกระแสทำได้เนี่ย โอ้มันสุดยอดแล้ว นะ ดังนั้นก็เลยต้องสกรีนมรรควิธีก่อนเนี่ย ว่ามรรควิธีใดที่พระเจ้า สรรเสริญเอาไว้นั่นน่ะ พระเจ้าบอกมหาชนจะเดินตาม ที่องค์สรรเสริญ สติปัฏฐานสี่อานาปานสติกายคตาสติการละนันทิ พิจารณาเห็นความเป็นอนิจจัง นะทุกขังความเป็นอนัตตา เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตานี่ต้องรู้หมดเลย ศัพท์พวกนี้ต้องรู้เป็นพื้นฐานเลย แล้วโยมหยิบตัวเดียวก็ได้มันถึงกันหมด นะ ดังนั้นข้อขัดแย้งในธรรมต่างๆเนี่ย มันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยถ้าเราจับหลักได้ บอกถามว่า ขัดแย้งในธรรมข้อนี้แล้วเรายังมารู้ได้วางมันก่อนก็ได้ไม่ต้องไปรู้มันก็ได้ ใช่ไหม เรารู้แค่นี้เรามารู้ทำได้พอแล้ว บางทีก็ไปนั่งเถียงทะเลาะกันอยู่นั่นนะ ก็เลยไอ้กิเลสทะเลาะมันหนักกว่าอีก ใช่ไหม หยุดทะเลาะซะแล้วก็เดินมรรคไปแค่นี้เจริญอนาปาละนันทิมันจบแล้วมันต่างคนต่างบรรลุกันแล้ว อย่างนี้ ทีก็ไปนั่งเถียงกันจน ทิ่มแทงกันแล้วกันด้วยหอกปากไม่พอก็ทำร้ายกันอีกนะ ยังมองโทษมันไม่ออก ใช่ไหม นั้นเราก็ใช้หลักพระเจ้าเต่าหดหัวแขนขาไว้ในกระดอง เป็นผู้ขวนขวายน้อยนิ่งอยู่ นะ ปล่อยสุนัขจิ้งจอกมันงับกระดองไป นะเดี๋ยวมันก็เบื่อไปเอง นะ เราก็นิ่งๆนะ เจริญอานาปานสติเจริญเมตตา ภาวนาไป คนสร้างอกุศลก็ได้อบายไปเอง ถ้าเขารู้ว่าเขาคิดถึงสิ่งใดดำริสิ่งใด มีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณภพเกิดแล้ว ภพเกิดแล้วคือกรรมเกิดแล้ว เป็นผืนนาแล้ว ผืนนาเลวผืนนาดีเขากำลังสร้างแล้ว ถ้ากายสัพเพทากายเขาแตกทำลายไปตรงนั้น ความเป็นสักยะเขายังอยู่ในจิต ที่ยังตั้งอยู่ในอารมณ์นั้น สัตว์จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้น นะอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี เขาได้อัตภาพนั้นต่อไป ซึ่งเขาเป็นผู้ทำเอง นะ ดังนั้นสวรรค์นรกนิพพานใครช่วยเราไม่ได้นะตัวเขาก็ แต่ละคนก็สร้างกันเองทำกันเอง แต่เพราะเขาไม่รู้เรื่องเหล่านี้ นะถ้าคนรู้เรื่องเหล่านี้เนี่ย ไม่อยากจะคิดอะไรเลย ไม่อยากจะไปสร้างภพเลย คิดปุ๊บเอ้ยเป็นภพภพเกิดแล้ว ภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือก็น่ารังเกียจนะใช่ไหม เนี่ย เหมือนมูดคูด เราจะเห็นว่าพระสูตรของพระเจ้าเนี่ยจะสอดรับกันหมด พระสูตรพวกนี้เนี่ยความสอดรับกันจะอยู่ในอินทรีย์สังวรเนี่ย นะ60 กว่าพระสูตรที่เรา รวบรวมมาให้เห็นว่าความสอดรับกันของคำพระศาสดา มีแต่ให้ทิ้งอารมณ์หมดเลย ดังนั้นการดูจิตรักษาจิตอะไรเนี่ย มักจะให้ไปผูกกับอารมณ์ ดูไปเรื่อยๆมองไปเรื่อยๆอ้าวจิตผูกกับอารมณ์ไม่ละนะ จิตไม่มีเครื่องอยู่ไม่มีเสาเขื่อนเสาหลัก พระเจ้าต้องมีเสาเขื่อนเสาหลักนี่กลับมา กายเวทนาจิตธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย นะ กายคตาสตินี่แนะนำมากกว่าเพื่อนเลย เพราะว่าถ้าจิตไม่อยู่กับกายคือกายกำลังดับ ใช่ไหม พอเราทราบหลักการตรงนี้จะรู้ว่าทำไมพระเจ้าแนะนำกายคตาสติมาก และนี่คือความสำคัญ จิตต้องกลับมาอยู่ที่กายมาอยู่ที่กาย จิตไปอยู่กับความคิดความคิดก็เกิดขึ้นถูกต้องไหม จิต เราทิ้งความคิดความคิดก็ดับเอาจิตมาอยู่ที่ลมความคิดก็ดับใช่ไหม ดังนั้นถ้าจิตไปคิดลมดับ ก็คือกายดับ เพราะลมหายใจเป็นกายหนึ่งในกายทั้งหลาย เท่ากับกายเราไม่มีวิญญาณครองณตอนนั้น นะ ถ้าออกไปนานๆไม่กลับมา กายก็ต้องแตกทำลายนะแต่มันกลับไปกลับมา อย่างนี้ เนี่ยหลักการตรงนี้เราต้องทราบ ความเป็นสักกายะเนี่ยสำคัญเพราะคนไม่ได้สังเกต ว่าความเป็นตัวเราของเราเนี่ยมีกี่ชนิด เรานึกว่า ความเป็นเราเนี่ยมีแค่ร่างกายโอ้มันมีนามธรรมด้วย มันมีจิตด้วยทุกคนก็ยอมรับว่าตัวเองมีจิต และนั่นคือสักกายะสักกายันตะที่เราถือว่าเนี่ยของฉันจิตของฉัน แล้วจิตทำงานยังไง เพราะความไม่เคยเข้าไปสังเกตว่า มันออกมามันเข้ามันออกมันเข้าอยู่เรื่อยๆไปเกาะนามธรรมมาเกาะรูปไปเกาะนามธรรม เห็นไม่ชัดไง ถ้าเห็นชัดปุ๊บจะรู้เลยว่าเฮ้ยความเป็นเราอยู่ในจิตเป็นหลักเลยนะจิตอยู่ตรงไหนความเป็นเราอยู่ตรงนั้น จิตไปเกาะความคิดเราจะรู้สึกว่าเราคิดจิตมาอยู่กับลมเราจะรู้สึกว่ามีลม ทั้งที่นามธรรมพวกนี้สัญญาสังขารก็มีอยู่แต่จิตไม่ไปรับรู้คือมันไม่มี ดังนั้นการมีของอะไรหมายถึงการมีในจิตเป็นหลัก ถ้ามันไปเกาะความคิดขนาดนั้นกายไม่มี นะ เนี่ย ดังนั้นในห้าขันธ์เนี่ยสัตว์ยึดจิตเป็นหลักเลย นะหรือวิญญาณขันธ์เนี่ยไม่เคยปล่อย นั้นไอ้ตัวนี้ไปไหนมันความเป็นเราไปอยู่ตรงนั้นตลอด นั้นความเป็นเราเนี่ยอยู่กับรูปเนี่ยน้อยมากนะเพราะเราคิดทั้งวัน เนี่ยเห็นนะ เราก็เลยต้องเอากลับมาเอากลับมากลับมาที่กายผู้เจ้าจึงให้อยู่กับปัจจุบัน ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติให้มากเจริญอานาปานสติให้มาก อย่างนี้ ถ้าจะวิตก คือคิดตรึกเรื่องใดก็อย่าวิตกเรื่องไม่ดีอกุศล นะวิตกเรื่องอกุศลคือการไปบาดเบียดเบียน ให้วิตกเรื่องกุศล กุศลมีอะไรถ้าจะวิตกพระเจ้าบอกให้วิตกว่านี่คือทุกข์ นี่คือเหตุให้เกิดทุกข์นี่คือความดับทุกข์นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ วิตกในเรื่องปฏิจจสุบาทวิตกในเรื่องอายตนะวิตกในเรื่องความเป็นธาตุ นะสรรพสิ่งล้วนแต่เป็นธาตุตามธรรมชาติ เนี่ย หลักๆเราจับแค่นี้นี่ มันเหลือเฟือแล้วนะ แล้วก็ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ คือทำให้มากเจริญให้มาก อย่างพุทธเจ้าบอกกายคตาสติ อบรมให้มากนะ เจริญให้มาก กระทำให้เป็นยานดุจเครื่องนำไป กระทำให้เป็นของที่อาศัยได้ เพียรตั้งไว้เนืองๆเห็นนะ เพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปรารภสม่ำเสมอด้วยดี เน้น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 ย้ำแล้วย้ำอีกเอาอยู่นี่นะอยู่นี่นะจิตอยู่กายนะ แล้วกายคตาสีอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมเนี่ยอมตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นไม่หลงลืม โอ้โห หรูมากแล้วนะพระสูตรนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะ เราก็เพียงแต่ทำให้มากเจริญให้มาก นะ แล้วก็อย่าลืมตอนตาย นะนึกถึงลมก็ไว้ อมตะได้แน่ใช่ไหม เพราะขนาดคนที่ ฟังอีก อุบาสกผู้มีปัญญาพูด จูงจิตไปเรื่อยๆยังได้ยันนิพพานเลย ใช่ไหม ทำไมเราอยู่กับลมเราจะไม่ได้เราก็ ดึงเข้ามา อาศัยความเพียรตอนช่วงตายเต็มที่นั่นแหละ แล้วด้วยการที่เราฝึกมาตลอดอย่างเนี้ย ฝึกคอยทิ้งภพเรื่อยๆ ละนันทิเรื่อยๆอย่างเนี้ย มันก็จะเกิดอุปนิสัย ความเคยชิน ในการละภวะตัณหาตัณหาคือความอยากภวะคือภพ ความอยากในการสร้างภพแล้วถูกละตลอดเวลาเลย โยมจะยืนเดินนั่งนอนเนี่ยเดินไปไหนเนี่ยจะเดินกลับบ้านไปที่รถเนี่ยคอยทิ้งความคิดทิ้งความคิดอยู่กับปัจจุบันรู้ก้าวนี้ก้าวต่อก้าว ถือไฟฉายไป ใจอยู่ตรงเนี้ยอยู่กับรถ ไม่ใช่ใจตรงนี้กำลังเดินแค่นี้ใจไปถึงบ้านแล้วเปิดประตูบ้านแล้วเตรียม ข้างหน้าไปล่วงหน้าแล้ว เอาอยู่แค่นี้ พอใจแค่นี้ ไม่รู้จะตายตอนไหนใช่ไหม พลัดตกหกล้มถูกงูตะขาบแมลงป่องกัดนะ โรคภัยไข้เจ็บสารพัดเลย นะ ต้องคิดถึงความตายบ่อยๆคนไม่คิดถึงความตายในเวลาคิดแล้วกลัวนะ ไม่ต้องใครหรอกตัวเองสมัยเด็กๆเนี่ยคิดถึงความตายไม่อยากคิดเฮ้ยเป็นลางไว้ลางไม่ดี ไม่พยายามคิดแล้วใครพูดเรื่องตายในรถเนี่ยนะโอ้โห ถูกประณามแล้วไอ้นี่ปากไม่ดี นะ ใช่ไหม เราไม่อยากพูดเรื่องตายเฮ้ยเรื่องตายอย่ามาพูดใช่ไหม จริงๆต้องนึกตลอดเลยนึกทุกลมหายใจนะ ว่าจะต้องตายได้ตลอด แล้วก็ความเพียรจะเกิดขึ้นความไม่ประมาทจะเกิดขึ้นเนาะ นี่สรุปให้ฟัง <laughs> ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะ ประโยชน์ในการติดตามนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัส นะว่า ประโยชน์ของการติดตามนะก็คือ เพื่อให้ ผู้เก่านะธรรมะที่พวกเราสั่งสมมานานนะ ประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะกถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ถ้าไม่ใช่เพื่อประโยชน์อันนี้ผู้เก่าไม่สมควรจะติดตามไม่มีความจำเป็นนะ แต่เพราะความจำเป็น จึงต้องติดตามพระศาสดาอย่างใกล้ชิดก็เพื่อ ได้ฟังกถาวัตถุ10อย่างนี้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่างนี้เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลส นะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามนะเราติดตาม ฟังธรรมะพระศาสดาเพื่ออะไร นะ และพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ